แบบจำลองความมั่งคั่งด้านการเงินนะครับ โดยถ้าเราอยากมีความมั่งคั่งด้านการเงินเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ แล้วก็วางแผนอย่างเป็นระบบเห็นภาพรวมของสิ่งเหล่านี้ว่ามีปฏิสัมพันธ์กันยังไง โดยวิธีการคิดนี้ผมได้ไอเดียมาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ หนังสือก็คือหนังสือเล่มนี้นี่กลยุทธ์หุ้นห่านทองคำนะครับ ของอาจารย์เทพรุ่งธนาภิรมย์นะครับ ตึ๊บโอเค วิธีการนะครับ อย่างแรกเราไปหาเงินก่อน ไปหาเงินนะฮะหาเงินทำงานมีเงินละ โดยเงินก้อนนี้นะครับ ให้แบ่งเงินหามาได้แล้วแบ่งเป็น2ส่วน ลากเส้นมา 90% เลยอ่ะ 90% กับลากเส้นมาตรงนี้แบ่งเป็น 10% นะ วิธีคิดของอาจารย์เทพนะครับรุ่งธนาภิรมย์โดย 90% เนี้ยเราเอาไปใช้จ่ายนะครับ ส่วน 10% ตรงนี้ ให้ไปออมเงินนะครับ ใช้จ่ายหรือว่าใช้เงินนั่นเองใช้จ่าย ใช้เงินนะออมเงินอันนี้เรามาออมเงินนะครับ โดยแบ่งไว้ 10% เสมอ สมมุติหาเงินได้ 1,000 บาท ให้เก็บ100 900 เอาไปใช้นะครับ วิธีคิดนี้ก็เป็นวิธีคิดเดียวกับหนังสือที่ชื่อว่า The Richest Man in Babylon เศรษฐีชี้ทางรวยนะครับ เศรษฐีหลายคนก็เริ่มวิธีการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลักษณะนี้ พอมีเงินต้นปุ๊บเขาเนี่ยจะแบ่งเสมอว่าใช้จ่ายเท่าไหร่เก็บออมเท่าไหร่ เก็บออมขั้นต่ำ 10% นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเรามีเงินออมแล้วเนี่ยนะครับ ก็แบ่งเงินออมนี่เป็น2ส่วนปึ๊บลากออกมา เอาไปสำรองฉุกเฉิน ลองฉุกเฉินนะครับสำรองฉุกเฉินไว้ ตามเท่าที่เราเห็นสมควรว่าเป็นเงินสำรองสำหรับใช้3เดือนสำหรับมีชีวิตรอด3เดือนโดยไม่ต้องทำอะไร เป็นเงินสำรองสำหรับใช้1ปี มีชีวิตรอดได้1ปีโดยไม่ต้องทำอะไร หรือแค่1เดือนก็พอหรือตามที่เราเห็นสมควรว่าเราอยากมีเงินสำรองฉุกเฉินเท่าไหร่ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นความสำคัญที่จะทำให้เรามั่งคั่งคือด้านนี้นะครับ <coughs> อย่างแรกเนี่ยก็คือลงทุนครับผม <coughs> ลงทุน จากนั้นเมื่อเราลงทุนแล้วเนี่ย มันจะเกิด ปรับปึบดอกผล นะครับ ดอกผลนี่ดอกผลนะ ดอกผลมันจะมาตรงนี้ <coughs> ฟีบเอาเลย ดอกผลนะครับ แบ่งมาลงทุน ลงทุนทำให้เกิด ดอกผล นะครับ โดยดอกผลที่ได้แล้วเนี่ย ให้เรากลับไปอย่างนี้นี่เอากลับ <coughs> ไปออมเงิน นะครับ ลงทุนเกิดดอกผล คนหลายคนจะพลาดเอาดอกผลเนี่ยไปใช้จ่าย ซึ่งมันจะทำให้เราสูญเสียความมั่งคั่งทางการเงิน เราไม่สามารถใช้ระบบจากทุนนิยมได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ให้เราเอาดอกผลเนี่ยกลับไปออมเงิน แบ่งไปสำรองฉุกเฉิน แบ่งมาลงทุนซ้ำ นะครับ กระบวนการความมั่งคั่งเนี่ยจะเกิดจากรอบๆนี้นะครับ ทำงานหาเงิน แบ่งไปใช้จ่าย 10% มาออมเงิน ออมเงินแบ่งไปสำรองนิดนึง เอามาลงทุนดอกผล ดอกผลได้เอากลับไปออมเงิน และมันจะลงทุน แล้วก็ดอกผลนะครับ วิธีการลงทุนเนี่ยมี หลายรูปแบบมาก นะครับ เช่นเรามีเงินหลักร้อยก็ซื้อหนังสือมาอ่านพัฒนาความรู้ตัวเอง มีเงินหลักพัน เอาไปลงคอร์สเรียน เอาไปลงคอร์สเรียน หรือลงไปมีเงินหลัก500เอาไปซื้อของ มาขาย มีเงินหลักหมื่นก็อาจจะลงทุนตามที่เรามีความรู้ตามที่เราไปศึกษาหามานะครับ ลงทุนในหุ้น ลงทุนในสิ่งที่เรามีความรู้ นะครับ ลงทุนน่าได้เงินดอกผลกลับไปออมแล้วกลับมาลงทุนซ้ำเพิ่มพัฒนาความรู้ตัวเองพัฒนาทักษะตัวเองให้มากๆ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 ให้มันเกิดดอกผลแล้วเอาดอกผลไปนี่ นะครับ ไปออมแล้วกลับมาลงทุนซ้ำกระบวนการตรงนี้ทำให้เกิดความมั่งคั่งรวยแบบไม่มีขีดจำกัดขึ้นมา ได้ดอกผลแล้วอย่าเพิ่งเอาไปใช้ เรามีงานประจำอยู่แล้ว 90% ของงานประจำเอามาใช้เงินออม 10% เนี่ย นะครับ ออมเดือนที่1มันอาจจะไม่ได้เยอะมาก อาจจะ สมมุติเราออมเดือนละ 1,000 ออมเดือนละ 1,000 นะครับ ครบปีหนึ่งมันก็ได้ประมาณ 12,000 บาท นะ 12,000 บาทนี้เราเอามาลงทุนให้มันได้ดอกผล ดอกผลที่ได้จากการลงทุนไปออม อาจจะแบ่งส่วนหนึ่งมาสำรองฉุกเฉินนะครับ นอกจากนี้แล้วมันยังมีรายได้พิเศษนะครับ พิเศษ ตรงไหนดีอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พิเศษนะครับ พิเศษนี่ พิเศษเนี่ยเป็นรายได้พิเศษที่เข้ามาระหว่างกาล มันอาจจะเกิดจากการที่เรา มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนเงินให้เราเป็นโบนัสช่วงปีใหม่นะครับก็เอามานี่ซะเลยนี่เอามาออมแบ่งปาบเอาไปลงทุนให้เกิดดอกผล อย่าเอาเงินพิเศษมาใช้จ่ายเด็ดขาด ถ้าคุณอยากรวยใจมันต้องแข็งนะครับ เอาเงินพิเศษไปออมไปลงทุน นะเข้าคอร์สเรียนกอดองเบอร์ทำขนม หรือบางคนก็ลงคอร์สเรียนเกี่ยวกับ กีฬาที่ตัวเองชอบออกมาเป็นเทรนเนอร์ ให้มันเอาไปสร้างอาชีพได้นะครับ วน loop นี้ให้เยอะๆค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องรัดเข็มขัดเฉพาะเงินที่เราทำงานหลักก็พอแล้วนะครับรัดเข็มขัดกันนิดนึง นี่ก็จะเป็นแบบจำลองความมั่งคั่งแบบเร็วๆนะครับ มีรายได้พิเศษเข้ามาเอาไปออมครับ นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของการกู้เงินเพื่อซื้อทรัพย์สินนะแล้วก็มีในส่วนของการใช้หนี้ด้วยบางอย่างเนี่ยกู้เงินซื้อก็ดีเพราะว่าถ้าไม่กู้เงินซื้อเนี่ยในอนาคตราคามันจะสูงขึ้น แต่ว่ามันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการผ่อนนะครับ ซึ่งอาจารย์เทพรุ่งธนาภิรมย์เขาก็กู้เงินซื้อบ้านแล้วก็ต้องใช้เวลาระยะเวลาในการผ่อนบ้านพอสมควรนะครับถ้ายังไม่ต้องมีบ้านก็ได้อยู่บ้านแม่ไปก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้เวลาหาเงินนะครับ แล้วก็ไปออมเงินลงทุนดอกผลกลับมาซ้ำลูปเนี้ยให้มากๆแล้วความมั่งคั่งเนี่ย ก็จะเกิดขึ้น กระบวนการของความมั่งคั่งนะครับ จะเริ่มเกิดจากตอนที่เรามีเงินออมเอาไปลงทุนแล้วก็ได้ดอกผล เมื่อ วันหนึ่งที่ดอกผลมากกว่าค่าใช้จ่าย วันนั้นเราจะเป็นไท เราจะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ดอกผล มีมากกว่าหรือเท่ากับ ค่าใช้ จ่าย นะครับ วันนี้แหละมันจะเป็นวันที่เรามีอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง วันนั้นเราแทบจะไม่ต้องไปทำงานเพื่อหาเงินตรงนี้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ายังมีใจรักยังสนุกกับการทำงานอยู่ก็ทำงานต่อก็ได้ ระบบตรงนี้ก็จะแข็งแรงขึ้น ความมั่งคั่งก็จะมากขึ้นนะครับ